เราจับตัวไอ้พานคง กับไอ้นักมวยนั่นได้ น่าจะสาวถึงตัวของไอ้เนวินได้นะครับ
วอสอง วอสอง จงอางเรียกนกน้ำ
วอสองนกน้ำทราบ นกน้ำซุ่มอยู่ที่สะพานด้านตะวันออก ขอวอศูนย์
วอศูนย์คือ จับเป็นเท่านั้น ย้ำ จับเป็นเท่านั้น
วอสอง เวลานี้รถไอ้หน้าบากกำลังขึ้นสะพานด้านฝั่งตะวันออก
วอสอง ปฏิบัติได้เลย
เราเอากำลังลุยจับเลยไหมครับผู้กอง